สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายปูก็สิมาเว้าต่อว่ามาทำวัตรเช้าได้อะไร ยายปูมาวัด ได้อิหยังยายปูก็สิเว้าให้ฟังหลังจากที่ทำวัตรเช้า พิจารณา อ่า พิจารณาเจ้าของ แล้วก็พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ดูเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันบ่เที่ยง แล้วก็คนเรานี่เกิดมาจากธาตุสี่ขันธ์ห้า เว้าไปแล้วเนาะ บัดทีนี้การเป็นอยู่ของคนปกตินี่ที่เราสิอยู่ได้นี่ มันสิมีเขาเอิ้นว่าพิจารณาเครื่องนุ่งห่มเด้บัดทีนี้ พิ เพราะว่าพระนี่เวลาเพิ่นไปบวชเพิ่นสิมี อ่า อัฐบริขารแปดแม่นบ่ ก็สิมีผ้าสามผืน ผ้าสามผืน บาตร เข็ม ที่กรองน้ำ อ่า มีดโกนหนวด ผ้าสามผืนเนาะ เข็ม มีดกรองน้ำ ที่โกนหนวด แล้วก็ อ่า ด้าย ที่ว่าสิเฮ็ดให้เราอยู่ได้หั้นแหละ เพิ่นก็เลย ศา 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 ศาสนาพุทธเรานี่สอนการมักน้อยเดะ สอนการมักน้อย บ่ได้เบียดเบียนกัน บ่ได้โลภ มักน้อย อ่า ชีวิตที่อยู่ได้โดยการมีเสื้อผ้านุ่ง มีอาหารกิน มีที่อยู่อาศัย แต่บ่ถึงกับว่า อ่า หรูหรา แต่ว่าอยู่แบบสะอาด อยู่แบบสันโดษ บัดทีนี้สิเว้าเรื่องพิจารณาทุกเช้านี่ คันเรามาทำวัตรเช้านี่สิมีสิพิจารณาเครื่องนุ่งห่มเดะ แต่ว่าหั้นสมมุติว่าเรา หั้นสมมุติว่าพระนี่เพิ่นสิบอกว่าพิจารณา เพิ่นสิว่าจี จีวรเนาะ แต่ว่าเราหั้นมาเราสิว่าอาภรณ์เดะ บัดทีนี้ยายปูก็สิเว้าคือเก่าคือสิเอาคำแปล เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วนุ่งห่มอาภรณ์ แต่พระนี่สิว่าจีวร เพียงเพื่อบำบัดความหนาว เพื่อบำบัดความร้อน เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย เนี่ย มีแค่นี้แหละ สำหรับพิจารณาเครื่องนุ่งห่ม แสดงว่ามีพออยู่พอใช้ บ่ให้เลิศหรูเกินไป ถ้าเราเลิศหรูเกินไปวิ่งตามสังคม ก็เกิดความหนึ่งแบ่งแยก คนนั้นรวยใส่เสื้อผ้าดี เสื้อผ้าเขาชุดหนึ่งเป็นหมื่น คนนี้เสื้อผ้าบ่ดี อ่า เสื้อผ้าราคาเป็นร้อยเป็นพัน บ่ให้ราคาเขา อ่า คนนั้นเรียน คนนั้นอยู่บ้านหลังบักใหญ่หลังโต บ่ควรสิเว้านำคนที่ว่าบ้านหลังน้อย มันเป็นการแบ่งแยกกันด้วย เราแบ่งแยกเองเดะ โดยความเป็นมนุษย์แล้วบ่มีการแบ่งแยก เราสิมีหนึ่ง ธาตุสี่ขันธ์ห้าเท่านั้น ที่เราย้านกันทุกมื้อนี้คือ บ่กล้า คือหยังรู้บ่ เบิ่งจากภายนอก ภายนอกนี่เด้อ เครื่องนุ่งห่ม อ่า การกินอาหาร บางคนจานละพันสองพันก็ว่าไปเนาะ เห็นเขาเจ้าเคยเว้าว่า กุ้งสี่ตัวนี่พันสอง ตามที่เบิ่งในข่าวเนาะ อันนี้คือว่าเสื้อตัวหนึ่งตัวละเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่น รองเท้าคู่หนึ่งเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่น กับรองเท้าแตะคู่ละสิบแปดบาท เขาเอิ้นว่ามันก็ใส่ได้คือกัน แบบว่า อ่า คนเราทุกมื้อนี้แบ่งกันที่ว่าเราเห็นจากภายนอก บ่แม่นภายใน สิยึดถือความรวยความจน เครื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนี่ล่ะ เขาเจ้าก็เลยเอามาพิจารณาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้นั่น มันแค่ปกปิดความหนาว เสื้อผ้านี่ปกปิดความหนาว แม้นมันสิราคาแพงปานใดก็เพื่อปกปิดร่างกาย ปกปิดความหนาวบ่ให้มันอุจาดตา บัดทีนี้ป้องกันยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลาน หมายความว่า คันเราใส่เสื้อผ้าแล้วจั่งซี้ งูมันตอดเรา มันอย่างน้อยมันก็ มันก็ผ้าก่อนแล้ววะ เออ สิผ้าราคาแพงราคาหลายปานใดมันก็ต้องซักเดะ เขาจึงบอกว่านุ่งห่มแต่พอเพียง ที่เราผิดกันทุกมื้อนี้คือการมองกัน อ่า ด้วยสายตา บัก อ่า อ่า คนนี้รวย คนนี้จน คนนี้นั่น คนนี้รวย คนนี้จน เออ แล้วก็อยาก ถ้าอยากเท่าเทียมกันก็มีการทุจริตเกิดขึ้นเนาะ เออ อันนี้คือเราเห็นนั่นล่ะ อันนี้ก็สิบ่เว้าไปไกล ก็เลยมื้อนี้สิเว้าเรื่องพิจารณาเครื่องนุ่งห่มให้ฟังอยู่ซื่อซื่อหั้นล่ะ คือว่าเรามีเครื่องนุ่งห่มไว้คือ ปกปิดความหนาว บำบัดความร้อน กันแดด กันลม กันฝน แล้วก็ปกปิดบ่ให้เกิดความละอาย แค่นั้น เออ ที่ว่าเราใส่เสื้อผ้านี่ แม่นสิราคาสูงปานใดมันก็มีแค่นั้นล่ะ ปกปิดบ่ให้เกิดความละอาย อันนี้เว้าเรื่องเครื่องนุ่งห่ม แต่ว่ามื้ออื่นสิเว้าเรื่องพิจารณาอาหารเดะ อาหาร อาหารที่เรากินทุกมื้อเนี่ย พิจารณาอาหาร การที่ทำวัตรเช้าทำวัตรเย็น สิมีพิจารณาทุกครั้งเลย หนึ่ง เครื่องนุ่งห่ม สอง อาหาร สาม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค เพราะว่าคนเรามันฆ่ากันทุกมื้อนี้คือ คือ คือปัจจัยสามอย่างเนี่ย เฮ็ดให้โลภโกรธหลง เฮ็ดให้ทุกข์ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็ต้องมาดับทุกข์ เฮาผิดกันทุกมื้อนี้คือ นี่ล่ะ เอามาตอบสนองความต้องการเจ้าของเพื่อว่าให้มันทันหมู่ เพราะว่าเราเบิ่งคนภายนอก เราก็เลยหนึ่งผิดศีล สิเว้าเรื่องศีลห้ากลับลงมาศีลห้ากับมรรคแปดคือเก่า หนึ่งผิดศีล เพราะว่าเจ้าอยากได้ ไปจี้ไปปล้นเขา เพราะอยากได้คือเขา อยากได้เงินมา ไปลักทรัพย์ไปโคบไปโกงบ่ยอมเปิดเผย ก็เพราะอยากได้เงินมา ไปต้มไปตุ๋นไปอิหยังเขาก็เพราะอยากได้เงินมา มาซื้อนี่ล่ะ ซื้อที่อยู่อาหาย ที่อยู่อาศัย อาหาร ยารักษาโรค แล้วก็ อ่า เครื่องนุ่งห่มนี่ล่ะ มันก็มีแค่นี้ล่ะคนเรา ที่ฆ่ากันทุกมื้อนี้คือที่อยู่อาศัย อ่า เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค แล้วก็อำนาจวาสนานี่ มันบ่งบอกทางการเครื่องนุ่งห่มนำ ที่ผิดกันทุกมื้อนี้เนาะ แล้วก็สิเว้าเรื่องมรรคแปดต่อคือว่า หนึ่ง ให้เราพิจารณาว่าการพลัดพราก การพลัดพรากจากกัน ให้รู้จักว่าเราสามารถเฮ็ดใจได้บ่ ความแก่คือความทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายนี่คือความทุกข์ การพลัดพรากจากของรักทั้งหลายคือความทุกข์ การ อ่า ฆ่าสัตว์เป็นสิ่งบ่ดี อยู่ในศีลห้า การพูดจาส่อเสียดพูดร้ายคนอื่นก็อยู่ในศีลห้า การ อ่า ลักเล็กขโมยน้อยผิดผัวผิดเมียทั้งหลายอยู่ในศีลห้าเบิด สิ่งที่สิกำจัดมันได้คือมรรคแปด นั่นล่ะสิลงมามรรคแปดคือเก่า มรรคแปดคือหนึ่ง อย่าไปเบียดเบียนคนอื่น อย่าไปฆ่าสัตว์ อย่าไปพูดเท็จ อย่าไปหลอกลวงคน อ่า พวกซ่อนเร้นอิหยังทั้งหลายนี่ มีตั้งแต่การปิดบังทั้งหลาย คืออยู่ในการลักทรัพย์ทั้งนั้นเดะ ลักทรัพย์ พูดเท็จ พูดเท็จให้คนเชื่อว่าบ่แม่นความจริง ทั้งๆที่เจ้าของเฮ็ดบ่ถูกประมาณนี้นะ เฮาให้เฮาสังเกตทุกมื้อนี้โดยมาก คนฆ่ากันทุกมื้อนี้ก็เพราะอันนี้ล่ะ เพราะ หนึ่ง พูดเท็จ พูดเท็จนี่หลายที่สุดเดะ พูดเท็จนี่มันแบ่งออกเป็นตั้งว่าสามสิบสองเดะ พูดส่อเสียด พูดใส่ร้าย พูดหยัง มันใส่ร้ายกัน ทุกมื้อนี้คือใส่ร้ายกัน แล้วก็ลืมเบิ่งเจ้าของ อืม มื้อนี้ยายปูก็สิเว้าแค่นี้ แต่ก็สิเว้า มื้อนี้เว้าเรื่องเครื่องนุ่งห่ม มื้ออื่นก็สิเว้าเรื่องอาหาร แต่ว่าอันนี้อยู่ในทำวัตรเช้าทำวัตรเย็นเบิดเดะ เพราะว่ายายปูต้องการเว้าเรื่องมาวัดได้อิหยัง มาวัดได้อะไร ยายปูอยากให้คนอื่นมาวัดคือกัน แบบว่าอย่างน้อยมาวัดเนี่ย ให้มาทำวัตรเช้าทำวัตรเย็นแล้วพิจารณาว่ามาวัดได้อิหยัง เราสามารถเขียนลงของเราได้เบิดเดะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ปิดกั้น อ่า ความรู้ทางอินเทอร์เน็ตนี่มันดีดีเดะ มันสามารถเรียนรู้กันได้ทั้งทุกอย่างเดะ ทั้งเทคโนโลยีที่ว่าใหม่ใหม่นี่ได้เบิดทุกอย่าง อยู่ที่ว่าเราสนใจบ่ เราเปิดเผยรับความจริงบ่ ถ้าเราบ่รับความจริง คันเราบ่รับความจริงเกี่ยวกับการพัฒนาคน เราก็จมปลักอยู่หม้องเก่าคือบ่ไปบ่มา เอาเป็นว่าเท่านี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ยายปูก็สิเว้าแต่เรื่องนี้คือเก่า เพราะว่ายายปูต้องการว่ามาวัดได้อะไร วัดก็คือศาสนาเนาะ ยายปูสิเว้าสองเรื่องคือ มาวัดได้อิหยังกับประเทศชาติให้อิหยังคน เพราะว่าประเทศชาติให้หลายหลายแต่คนลืมคิดพ้อ เพราะว่าเราลืม เราลืมเบิ่งการพัฒนาของประเทศ ประเทศนี่ก็ การพัฒนาของประเทศนี่มันมาจากคนเดะ มันมาจากคนเดะ คนที่ไปบริหารเดะ ยายปูก็สิเว้าสองอย่างว่า มาวัดได้อิหยัง ประเทศชาติให้อิหยังเราแหน่ ยายปูมีสองเรื่องเท่านี้เดะ เพราะว่าชาติ ศาสนา ยายปูเว้าสองเรื่อง เพราะว่ายายปูได้จากส่วนนี้เดะ ที่ว่ายายปูเป็นคนจนเฒ่าคุมื้อนี้ก็คือได้จากสองอย่างนี้ล่ะ ชาติ ศาสนา แค่นี้ค่ะ ยายปูก็เลย ที่ว่าอีก อีกอย่างที่ได้จากอันนั้นก็คือยายปูไปเป็นอาสานี่ล่ะ รับเรื่องต่างต่างมา มาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันเกิดขึ้น ให้มันเกิดแต่ผลดี ผลดีในประเทศเราเนี่ย บ่ว่าการพัฒนาคนการอิหยังอยากให้มีผลดี อยากให้คนรู้ว่าให้อิหยังแหน่ บางคนนี่ยึดติดคนอื่นจนลืมว่าเขาให้อิหยังเรา ลืมคิดพ้อ